อยากให้เบิ่งเบื้องหลังของการใช้ชีวิตมันบ่แม่นความม่วน คือมันเจ็บ เดี๋ยวก็บวมนะคะ เดี๋ยวก็ยุบ แล้วบัดนี้พอหนังที่มันยุบนะคะบ่ให้เบิ่งความขี้เดียดแต่ให้เบิ่งว่าเนี่ย มันลำบากมันใช้ชีวิตแบบทรมาน มันเจ็บมันปวดมันหนักในตัวนี่ พี่น้อง อาบน้ำแต่ละเทื่อยังบ่ได้ไปอาบน้ำอาบน้ำแล้วยังบ่ได้ไปพักผ่อนคือคนอื่นเขาเด้ค่ะ ต้องมาคัดออกค่ะ เพราะว่าตีนเฮาผิวเฮามันบ่คือกันกับชาวบ้าน เนี่ย มันจะเหมือนพ่อใหญ่เลยค่ะบ่มีน้ำมันมาหล่อเลี้ยงเลยค่ะแม่น้อยก็บ่เข้าใจว่าหมอยังหาสาเหตุบ่ได้เนี่ย มันทรมานค่ะขาบ่เอาออกมันแข็งค่ะ หนังพวกเนี่ย มันจะแข็งค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันกระบวมตอนเนี้ยกลับมาใหม่แล้วก็คือ เดี๋ยวบวม เดี๋ยวยุบ เดี๋ยวยุบ เดี๋ยวบวมนะคะ ตั้งแต่หัวเข่าลงมาเลยค่ะนี่ ให้เบิ่งว่าการใช้ชีวิตมันบ่ได้ง่ายค่ะ เนี่ยเบิ่งเนี่ยที่แม่น้อยขูดหนังออกเนี่ย ถ้าบ่ขูดบ่ได้นะคะ มันแข็งมันเจ็บค่ะ เบิ่งสภาพหนังเลยค่ะ เนี่ย มันเจ็บ มันบ่มันเจ็บธรรมดา มันเจ็บแบบ โอ้พี่น้องบ่มีหูดอกอาการนี่ เนี่ยบ่แล้วแล้วนี่ เดี๋ยวต้องไปล้างในห้องน้ำใหม่ แล้วก็กลับมานั่งขูดออกใหม่อีกค่ะ อาบน้ำแล้วชาวบ้านเขาแล้วข่อยบ่แล้วอ่ะ มันเจ็บ ถ้าบ่เอาออกมันตึง เนี่ยมันตึงแล้วมันก็สิเข่งคันภาษาบ้านเฮาคือมันเข่งแล้วนอนบ่ได้ค่ะ เวลาเฮาพลิกคิงพลิกโตนี่มันสิเจ็บ มันสิตึงหมดเนื้อหมดหนังบ่ฮู้ว่ามันเป็นโรคอีหยังหมอก็หาโรคบ่ได้ คือซะว่าโรคกรรมโรคเวรก็ใส่มันหมดชาตินี้ซะไผบ่ฮู้ดอกว่ามันทรมานแฮงเนี่ย มันสุดๆที่สิหมดหมดคำสิเว้าแล้วค่ะนี่ค่ะ เศษหนังมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ย มันจะเป็นขุยๆแบบนี้ คันบ่เอาออกมันเจ็บ มันคล้ายๆเกล็ดหนังปลาเลยนะคะคล้ายๆเกล็ดหนังปลาเลยพี่น้อง เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งที่แม่น้อยรื้อแล้วก็ทำความสะอาด เดี๋ยวแม่น้อยก็ต้องไปทำความสะอาดร่างกายตัวเองอีกเนี่ยคนอื่นเขาอาบน้ำมื้อละสองรอบเช้าแลง แต่ข่อยอาบน้ำน่ะเช้าแลงสองรอบคือกันแต่ว่ารอบหนึ่งหลายรอบ รอบหนึ่งหลายหน นี่เห็นบ่ถ้าบ่เอาออกนะมันเจ็บพี่น้อง มันจะเป็นหนังแบบแข็งๆเลย หลังจากที่มันบวมแล้วมันยุบลงมานะคะเฮาบ่ได้ให้เบิ่งถึงความน่าขี้เดียดเด้ แต่ให้เบิ่งว่าเนี่ย นี่ขนาดรอบที่สามนะคะ แต่ละมื้อแม่น้อยต้องทนความเจ็บความปวดจังซี้ ซึ่งบ่อยากสิบอกผู้ใดเลย แต่ว่าก็มานั่งคิดว่า เออ เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นสิได้รู้เพราะว่าโรคแต่ละคน หรือว่าเพิ่นเป็นเหมือนเฮานี่เห็นบ่นี่มันเริ่มบวมอีกแล้วนี่นี่ ขนาดเพิ่งเฮ็ดไปเมื่อกี้นี่เริ่มบวมขึ้นมานี่ เดี๋ยวก็บวมเดี๋ยวก็ยุบมันสิเป็นจังซี่ค่ะ แล้วถ้าบ่ขัดหนังที่มันหลังจากมันยุบลงแล้วนะคะ มันแข็ง มันแข็งแล้วก็นอนบ่ได้ค่ะพลิกคิงก็บ่ได้ค่ะ เจ็บคือจังคนเอาอันหยังมาตึงไว้เนี่ย ถ้าว่าความน่าขี้เดียดมันก็น่าขี้เดียดอยู่ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดให้เบิ่งว่าเนี่ย บ่ได้นอนดีเด้ เช้าอาบน้ำยามมื้อเช้านี่ก็อาบครั้งละสามรอบถึงสี่รอบ อาบแล้วก็ต้องมานั่งในโถส้วมแล้วก็ต้องมาขัดออก มันเจ็บ หลังจากมันบวมแล้วยุบเนี่ยมันสิเจ็บ มันมันสิตึง ถ้าบ่เอาออกแม่น้อยเคยลองแล้วค่ะ ถ้าบ่ออกจักสามสี่มื้อนี่ โอ้ย นิ้วนี่ก็ขยับบ่ได้หนังนี่ก็สิติงบ่ได้เลยค่ะ มันสิเป็นรอยแบบ เออ เขาเอิ้นโรคกรรมโรคเวรเนาะก็สงสารสิมาทาให้ว่าบ่ต้อง หลังจากอันหนังมันน่ะ แล้วก็ต้องมาทาน้ำมัน ตัวนี้ไว้นะคะ ถ้าบ่มีน้ำมันตัวนี้แย่พ่อใหญ่เราก็อยากซอย แม่น้อยว่าบ่ต้องข้อยทาแล้ว นี่มันเจ็บค่ะพี่น้องบัดนี้คันบ่ทา อันคันบ่ขัดออกบ่ได้เด้มันเจ็บ ทุกมื้อเลยค่ะบ่แม่นมื้อเดียวเดะ พ่อใหญ่ว่าเจ้าคือป่วย เป็นลิ่มเลือดคือข่อย เอาเบิดแนวเล่นเนาะมึงนี่เนาะ เออเออเออ เจ้าคือป่วยคือข่อยแต่ว่า เจ้าคือบ่อันนั้นคือบ่เซาง่ายก็เอา สู้กันไปนี่ล่ะโรคกรรมโรคเวร โรคแงนหมดชาตินี้ ยอมรับเลยแม่แม่แม่น้อย ป่วยหลายโรคบ่มีอะบ่มีค้างบ่มีอื้อมีหือให้ลูกได้ยินเลย แต่ว่าพอฮอดเจ้าของนี่ มันเป็นอิหยังคือเจ็บแฮง เนี่ย อาบน้ำกลับมาบวมแล้วนี่เห็นบ่เริ่มบวมแล้วนี่ เริ่มบวมแล้ว ก่อนไปอาบน้ำนะยุบ มันเป็นโรค เออก็สิเอิ้นโรคหยังขนาดหมอบ้านนี้ก็ว่ายังหาสาเหตุบ่ทันได้ได้พี่น้อง นี่ละเบื้องหลังแต่ละมื้อแต่ละเว็น ที่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งที่เห็นแม่น้อยมีพลัง ในการเฮ็ดคลิปให้เบิ่งน่ะ สปิริต เจ็บก็อดเอาไว้ก่อน แต่ว่าอย่าให้เบิ่งมันเนี่ย มันทรมาน แต่คันบ่ได้โตนี่นะตาย ดีที่ว่าเจ้าของซื้อมาแล้วเป็นล็อตสุดท้ายที่เขาบ่เฮ็ดแล้วนะ <sighs> เราก็กลุ้มใจเราเห็นเมียเราก็ทรมานแทนเพราะตอนเราเป็นเราก็เบิ่งเราได้เนาะ ตอนเราเป็นจักสิเฮ็ดจั่งใดมันก็เลยว่าแม่น้อยก็เลยว่าบ่เป็นหยังนะ เดี๋ยวโอเค เองอะปอมแปม เดี๋ยวบอกว่าบ่เป็นหยังดอกข้อยโอเคอยู่ ก็ เจ้าของผลิตภัณฑ์มันฮู้บ่ฮู้ค่ะ ไม่ได้บอกเลยว่าของเพิ่นดี เนี่ย มันต้องจั่งซี้ค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์บ่ได้ง่ายเดะ ห่วงเมียก็ห่วง อยากซอยเมียเพราะฮู้ว่าเจ้าของเป็นแล้ว มันทรมาน แต่ว่ามันเป็นลิ่มเลือดเหมือนกัน แต่มันบ่คือกันนะอาการแสดงออกแล้วแม่น้อยก็บ่เข้าใจคือกันว่า <coughs> ทุกมื้อนี่อาบน้ำเช้าแลงนะคะ แต่ว่าเช้านี่อาบน้ำนี่ ออกมาต้องมานั่งเอาเนื้อ เอาหนัง เอานั่นออกให้หมดก่อน ครั้งละสองถึงสามนะ สองถึงสามครั้งในการอาบน้ำแต่ละครั้งนะ แล้วก็มาลงยา แล้วจังสิมายืนเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ลางเทื่อก็ใส่ไม้เท้าแหน่ลางเทื่อก็สปิริต <coughs> เนาะ อยากให้เห็นว่าป่วย แต่เฮาต้องใช้ชีวิตให้ได้ เฮาต้องเอาชีวิตเฮาให้มันรอดนะพี่น้อง เข้าใจบ่ แม่น้อยบ่ได้เข้มแข็งดอก แต่ว่า แม่น้อยก็บ่อยากให้เราห่วง ชีวิตเฮาเหลือแค่สองคนเท่านั้นเนาะ ก็สู้กันไปค่ะ โรคกรรมโรคเวร